เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer กับเกม7บาปแล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครนะครับก็เป็นตัวละครของ patch ของไททัน patch นี้กับตัวละคร limited ตัวที่2 รีวายนะครับหัวหน้าหน่วยรีวายก็เป็นตัวละครที่ผมชอบด้วยใน Attack on Titan สำหรับรีวายนะ ตัวรีวายเนี่ยถือว่าเป็นชายที่ได้ชื่อว่ามนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในกำแพงนะครับ ถามว่าเอเลนกับรีวายเนี่ยใครเก่งกว่ากัน ถ้าไม่นับเรื่องไททันผมว่ารีวายเก่งกว่าสำหรับตัวผมนะผมคิดว่ารีวายเก่งกว่านะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องในเกมนะ <laughs> หมายถึงในอนิเมะนะครับรีวายเก่งกว่านะผมคิดว่านะเดี๋ยวจะมีบางท่านเข้าใจผิดว่าตัวเอเลนเขียวกับรีวายแดงอันไหนเก่งกว่ากัน ถ้าวัดกันที่ในเกมเนี่ยสองตัวเนี้ยผมคิดว่าเอเลนเล่นง่ายแต่ว่าต้องแปลงร่างเป็นร่าง2ก่อนส่วนรีวายเนี่ยเล่นยากนะครับแต่ว่าเก่งเลยไม่ต้องแปลงร่างนะซึ่งรีวายเนี่ยเป็นตัวละครสาย cri damage critical นะครับแทบทุก skill ของรีวายเนี่ยจะเกี่ยวกับ cri damage critical ทั้งนั้น skill แรกของรีวายโจมตีเดี่ยว cri damage 2เท่า แล้วจะมีความแรงสูงสุดอยู่ที่ 400% skill 2ตีหมู่ฮิวเลือด 15% เมื่อตัวละครรีวายตีติดคริ ถ้าตัวรีวายติดคริตัวรีวายจะฮิวเลือดนะครับก็คูณไปนะ แล้วก็จะมีความแรงสูงสุดอยู่ที่ 250% ถือว่าเป็น skill ที่ไม่ค่อยแรงมากแต่ว่าจะเน้นไปทางแบบเอาตัวรอดนะก็คือฮิวเลือดนะครับ skill ulti ตีเดี่ยวลบ buff แล้วก็ stand ของอีกฝ่ายออกพร้อมทำ damage 630% ที่ขั้นแรกนะ แต่ว่า skill นี้ผมคิดว่าถ้าเทียบกับตัวละครที่มีเอฟเฟกต์ที่คล้ายๆกันอย่างดัสเขียวหรือไม่ก็เอเลนเขียวเนี่ยที่เป็นเอเลนเมียบันนะไม่ใช่เอเลนเยเกอร์นะครับผมคิดว่า skill ulti ของตัวละครดัสแล้วก็เอเลนเนี่ยดีกว่านะครับเพราะว่ามี stun ด้วย passive นี้เป็น passive ที่เป็น key หลักเลยของตัวรีวาย ถ้าไม่มี passive นี้รีวายจะกากมากคือถ้าตัวรีวายเนี่ยโจมตีตัวละครที่มีเลือดน้อยที่สุดของอีกฝ่ายจะติดคริแน่นอนคือการันตีนะ แต่ว่าถ้าเลือดของอีกฝ่ายเนี่ย2ตัวเท่ากันนะครับสมมติว่าเลือดของตัว A มี 1,000 เลือดของตัว B ก็มี 1,000 ทั้ง2ตัวนั้นจะโดนตีติดคริแน่นอน แต่เอาจริงๆเนี่ยไอ้2ตัวที่มีเลือดเท่ากันเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากถ้าเทียบกับความเป็นจริงนะ เพราะว่าความถึกของแต่ละตัวแล้วก็เลือดของแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเลือดมีเท่ากันเนี่ยคือยากมากโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะ ก็เป็น passive ที่การันตี1ตัวแน่นอนนะครับที่โดนคริแล้วก็โดนตีหนักๆ base พลังที่ไม่รวมกับอุปกรณ์เมื่อเลเวล80โจมตีเนี่ยจะอยู่ที่อันดับ43ของเกมถือว่าน้อยมาก ป้องกันเนี่ยอยู่อันดับที่41ของเกมแล้วก็เลือดเนี่ยอยู่อันดับที่46ของเกม ซึ่งโดยรวมของ base พลังเนี่ยถือว่าน้อยมากๆถ้าเทียบกับตัวละครอื่นนะอย่างเอเลนเยเกอร์เนี่ยน้อยแล้วนะครับตัวนี้น้อยกว่าแต่ว่ารีวายจะมีชดเชยด้วย skill ของ passive ไง ทำให้ตัวรีวายเนี่ยตีหนักแล้วก็การันตีติดคริแน่นอนนะครับ1ตัว ส่วนอุปกรณ์ที่แนะนำนะครับ จะมีด้วยกันอยู่ 2 เซต เซตแรกโจมตี crit damage เป็นเซตนี้ ก็เป็นสายโจมตีนะครับ ทั้ง 2 เซตนะ เซตที่2เนี่ยเป็นสาย crit damage ล้วนนะครับ 6 ชิ้นนะ ผมค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมันยังไม่พอไง คือไม่ได้ทำสร้อยไว้นะครับ แต่ว่าถ้าผมมีสร้อย crit damage เนี่ย ผมอาจจะทำ crit damage 6 ชิ้นไปเลย ตัวรีวายจะได้แรงๆไง ไหนๆมันก็การันตีติดคริแน่นอนแล้ว ก็ใส่ crit damage ไปเลยนะครับล้วนนะ ตัวละครรีวายเนี่ยเป็นสาย critical crit damage อย่างที่บอกไปต้นคลิป ที่จะการันตีติดคริแน่นอนนะครับ1ตัวของอีกฝ่าย เพราะว่ายังไงอีกฝ่ายก็ต้องมี 1 ตัวอยู่แล้วนะครับที่เลือดน้อยกว่าตัวอื่นในทีม ยังไงมันต้องมีนะ เป็นไปไม่ได้นะครับที่อีกฝ่ายจะไม่มีตัวละครที่มีเลือดเหลือน้อยเลยสักตัวหนึ่ง ส่วนด้านการลง PVP เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเก่ง ถ้าเทียบกับตัวเอเลนนะครับอาจจะไม่เก่งนะ แต่ว่ารีวายเนี่ยจะเก่งการลง Raidboss อย่างเช่นบอสกระต่ายเนี่ยคือเก่งมาก แล้วก็สามารถเป็น damage หลักให้ทีมได้เลย ส่วนบอสตัวอื่นเนี่ยอาจจะลงไม่ได้นะรีวายไม่น่าจะเหมาะนะครับ แต่ว่าบอสกระต่ายเนี่ยคือแจ่มเลย ถ้าในทีมท่านไม่เคยมีหรือว่าไม่มีตัวเดลิแดงเนี่ยสามารถใช้ตัวรีวายแทนได้นะครับ อาจจะไม่แรงเท่ากับเดลิแต่ว่าใช้แทนกันได้ แล้วก็ตัวรีวายหาทีมง่ายด้วย เพราะว่าเป็นเผ่ามนุษย์ ซึ่งเผ่ามนุษย์เนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ว่าเพิ่มตัดค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นอาร์เธอร์แดงเพิ่มเลือด หรือไม่ก็เฮาเซอร์แดงเพิ่มตัดพื้นฐานนะครับ 8%นะ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมไปลง Raidboss กระต่ายกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีอยู่ ซึ่ง Raidboss กระต่ายก็รอแล้วนะอย่าให้เฮียเขารอนานนะครับ ไปตบกันดีกว่า ซึ่งในคลิปนี้ผมจะลงระดับ Extreme นะ ไป มา เดี๋ยวจัดทีมก่อน เปลี่ยนเอาเดลิออก แล้วก็รีไวเข้าไปแทน ก็เป็นทีมนี้เลย เดี๋ยวผมจะกินอาหารเป็นเพิ่มโจมตีไปแล้วกันนะ โอเค ไปหาเพื่อนกัน ไม่อยากลง Solo <laughs> เดี๋ยวเครียดนะครับ มันลงยากนะ แต่ว่าผ่านนะ แต่ว่าใช้เวลานานนะครับ ไปลงแบบมีเพื่อนดีกว่า
2,000 years later.
โอเค ได้เพื่อนแล้ว ส่วนเพื่อนเนี่ยใช้ทีมนี้ มีเกาเทอร์นะครับ มีเฮลบลัมเขียวเป็นตัว buff แล้วก็มีดัสแดงเป็นตัว damage เพราะว่า strong ด้วย ส่วน sup เนี่ยเป็นลุงเคนนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน sup เป็นลุงเคนด้วยดีกว่า จะได้เฟี้ยว ลุงเคนเขียวอยู่ไหน เดี๋ยวหาลุงเคนเขียวก่อน นี่ลุงเคนเขียว มาแล้วเพื่อน กดเริ่มกันเพื่อน มา บอสกระต่าย นี่มาโอเครีไวพร้อมครับผม ทีมผมได้เปิดก่อนนะ ผมจะเก็บไอเนี่ย skill ของเกาเทอร์ไว้นะครับ แล้วก็ใช้พวกเกาเทอร์เนี่ยยิงไป เก็บเลื่อนขั้นไว้นะ เอาเป็นนี้แล้วกัน อ่ะ ไป นี่เดียวบรัมสกิด เธอแรกก็ปล่อยเธอไหลนะ รู้สึกว่าเหมือนผมจะ ไม่มีขั้น2แย่แล้ว คือถ้ามีขั้น2เนี่ย จะตีสบายเลยนะครับ3 wave นะ ยังไง ไม่มีเหมือนกันว่ะเพื่อน จบแล้วแหละ อนาคิน ต้องตีแล้ว อย่างนั้นจะโดนนะครับ อ่ะ ไป คือตอนนี้ต้องทำ damage กับ Boss แล้ว กิลเกาเทอร์ไม่ออก โอเคสวย นี่รีไวตีโคตรแรงนะครับ 51,000 นะ มาถึง phase 2ผมจะรวมการ์ด ของเกาเทอร์นะครับ แล้วก็ใช้ไปเลย มาใช้ต่อเพื่อน สวยอย่างนั้นแหละเพื่อน อ้าวลืมว่ามีเฮลบลัมโอ้โห อย่างหยาบ ไม่เป็นไร เพื่อนยังมีอยู่นะครับ โอเค สับไปดัส นี่สับไป ถ้ามี buff เฮลบลัมเขียวจะดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าลั่นไง มือพี่ลั่นไปเอง หยาบแล้ว <laughs> ขอโทษเพื่อนเราขอโทษ ไม่ได้ลงนาน ปกติปล่อย auto โอ้โห โดน ยังไง โอ้โดนรีไวโดนต่อย โดนต่อยแล้ว 1 2 3 มาใจเย็นนะเพื่อนนะ ผมจะใช้ skill ของรีไวนะครับ ตีไปเลย นี่ เพื่อประหยัดการ์ดนะ แล้วก็ ulti นะครับ น่าจะตายนะ โอเคนะครับ มา turn ต่อไป ขอรีไวโจมตีก่อนเพื่อน ขอรีไวโจมตีก่อน <laughs> อยากดู damage ปาตีไป รีไว210,000 อย่างเฟี้ยวโคตรแรงบอกเลยว่ารีไวนี่ตีหนักมาก มา ก็จบแล้วนะ บอสกระต่าย 360,000 นะครับ เป็นยังไงครับผม damage ของรีไวแรงไหม คือเป็นตัวละครที่ใช้แทนเดลิแดงได้เลยนะครับ ถ้าท่านไหนที่ไม่มีนะ 200,000 กว่าที่ขั้น3เมื่อกี้ โดยที่ไม่มี debuff เผาไหม้ ผมถือว่าแรงมากนะครับ 200,000 นะ รีไวเป็นตัวละครที่ไม่เหมาะกับการลง PVP แต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวผมไป test ให้ดูนะครับว่าจะ work ไหม พลังต่อสู้ก็อยู่ที่ 116,000 นะครับ ถือว่าน้อยมาก ถ้าเทียบกับ patch นี้นะ แล้วก็มีรีไวนะครับเป็น damage เกาเทอร์นะครับเป็นตัว sup แล้วก็อลิซาเบธสีฟ้าเป็นตัว sup เมอร์ลินเขียวก็เอา passive ไปกดเริ่มไปเลยดีกว่า เมอร์ลินเขียวก็เอา passive มา อีกฝ่ายมีคิงฟ้า มีป๋า แล้วก็มีเกาเทอร์แดง โอเค อีกฝ่ายเนี่ยดูจากทีมแล้ว เป็นทีมเด็กชัวร์เลย ซึ่งตาแรกผมจะเปิด buff ปกตินะ ก็คือ buff กลางโล่ของน้องอลิสนะครับ แล้วก็เลื่อนขั้นให้กับรีไวมา นี่ แล้วก็ใช้รีไวนะครับ ตีป่าเข้าไป skill 1นะครับ ไป ตีไปลูก ติดคีไหม ติดคีนะครับ 19,000 เลื่อนขั้นมานะครับ แล้วก็ป่าใช้ครูซันมาลบ buff ตีน้องอลิสมา ผมก็เปิดเกาะไปอีกรอบ แล้วก็ใช้รีไวนะครับ ตีป่าไป ก็คือเป็น skill หมู่นั่นแหละนะ เปิดโล่มาก่อน
ここは俺一人でなんと。
แล้วก็ นี่ ตีไปดิ 27,000 แล้วก็ใบไปนะครับ ป่าเขาจะมี ulti แล้ว ซึ่ง turn หน้าเนี่ยน่าจะมี ฮิตหนักนะครับอีกฝ่าย เพราะว่าทีมผมมีน้องอลิสอยู่ไง มันเป็นตัวปั่นป่วนนะครับ เขาเอาชัวร์นะ คือฮิวเลือดทีมนะครับ เอาชัวร์ ผมก็เอาชัวร์เหมือนกัน เลื่อนขั้นให้กับน้องอลิสนะครับ แล้วก็ stun ไป อย่างนี้ เอาชัวร์นะ turn หน้าผมก็จะการันตี ulti ของเกาเทอร์แดงแล้วก็อลิซาเบธชัวร์นะครับ เพราะว่าคิงฟ้าเขา stun ไง ครูซันมา น้องอลิสใกล้ตายแล้ว ยังไง ตีต่อไหม ตีต่อเลยนะครับ เกือบตาย ตีต่อไหม ตีต่อเลย แต่ว่าติด passive ทุบชีวิตนะ ก็นี่นะครับ แล้วก็ใช้ รีไว ตีป่าเข้าไปโอเค ปึ้มไปเลยนะครับ เขายอมแพ้ไปเลยนะ ตาแรกไปตบเด็ก <laughs> ไม่คิดว่าแชมเปี้ยน5จะมีเด็กอยู่นะ ไปต่อเลย อีกสักตาไปนะครับ เป็นการ test ลง PVP นะ อีกฝ่ายเป็นทีม โอ้โห 120,000 เลยเหรอเป็นทีมเกาเทอร์นะครับอลิซาเบธแล้วก็คิงฟ้านะ โอเคนะครับมา จะรอดไหมเนี่ยผมเนี่ยดูอีกฝ่ายสิเอาเอ็ก3ดาวทุกตัวเลยเนี่ยดูจากกรอบนะครับ ตีรีไวมา โอ้ยิงรีไวรัวๆ ใจเย็นๆนะเพื่อน ก่อนอื่นเลยเราต้องรวมการ์ดไปก่อน แล้วก็เลื่อนขั้นมา แล้วก็เปิดโล่มานะครับเอาชัวร์นะ มาโล่ขั้น2ด้วย เกาเทอร์ผมก็จะมี ulti แล้ว ดูซิว่าคิงฟ้าเขาเนี่ยจะทำยังไงอาจจะ debuff มา ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ว่ะยิงรีไวมานะครับ ได้อยู่แหละได้อยู่แหละนะครับไหวนะ เกาเทอร์บึ้มเกาะไปหน่อยแล้วก็ใช้รีไวนะครับตีเกาเทอร์เข้าไป นี่ คลิกสิลูก ไปนะครับ หมดหลอดนะ ulti รีไวตีเกาเทอร์ สวย ตีไปอีก 25,000อย่างแรง ยังไงครับผมอีกฝ่ายจะฮิวมาไหม ฮิวนะ ก็โอ้โหฮิวโคตรแรง ฮิวแรงจัดอีกฝ่าย debuff มานะครับ ยิงคิงฟ้าเข้าไปดีกว่า เอาไงเอาอย่างไงดี เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ กางโล่มาแล้วก็ใช้ รีไวนะครับตีเกาเทอร์เข้าไป
諦めるのはまだ早いです。
stun มานะครับ1 turn สวย 15,000นะ เปิดโล่มาแล้วก็ใช้รีไวนะครับตีเกาเทอร์เข้าไป stun มาหรือเปล่า ไม่ stun นะครับขั้นแรกโอเค โอ้ยิงรัวๆ ulti มาก่อนแล้วก็ใช้รีไวนะครับยิงคิงฟ้าเข้าไป ตามนี้ ฮิวเลือดมาหน่อยนะครับแล้วก็เปิดโล่สะท้อน โอเค ulti ใส่คิงฟ้าตายไหม ตีไปดิเอ้ย 41,000แล้วก็ใช้น้องอลิสนะครับยิงคิงฟ้าเข้าไป เพื่อ stun นะ ตอนนี้ผมต้องเลี้ยงเลือดของคิงฟ้าเขาให้เลือดเหลือน้อยสุดนะครับ อย่างนั้น passive ของอลิซาเบธมันจะทำงานได้เต็มที่ไงต้องเลี้ยงเลือดนะ สะท้อนกลับไป เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับนี่แล้วก็ใช้ ยิง เอางี้ดีกว่า เอาเป็นอย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ <laughs> เอางี้เลยแล้วกัน
諦めるのはまだ早いです。
มายิงต่อ <laughs> รัวๆสวยยิงฟ้าเขาแตกแล้ว เมอร์ลินเขียวมานะครับเอาเวก3ดาวทุกตัวเลยนี่หว่าอีกฝ่าย เอาเรื่องจัดอะ โอ้ยเกาเทอร์เขามีติดแล้ว
これは警告だ。
ยุ่งแล้วอย่างงี้ ย้อนกลับไป เกาเทอร์ใจเย็นนะเกาเทอร์ อย่าพึ่งนะลูก แล้วก็ใช้รีไว ตีไปนี่ สับไปเอาฮิวเลือดก่อนนะเพื่อรับแรงกระแทก <laughs> ต้องมีแรงกระแทกแน่นอน
みんなのためです。
ไม่เอาเว้ยเหมือนกับว่าเขาจะ play safe นะ เนี่ยไปมานะครับโอ้โห
諦めるのはまだ早いです。
ทั้งทีมเลยเฮ้ย stun ด้วยใช่ไหม stun ด้วยนะครับ เอาเรื่องว่ะ ก็อย่างนี้ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน
みんなのためです。
กางโล่มาก่อน เพื่อรับแรงกระแทก มา ulti มาพร้อม ดูซิว่าจะตายไหมทีมผมเนี่ย อ่ะเข้าเท่าไหร่ ปุ้มมาติดโล่นะครับเกือบแล้ว น้องอลิสอีฝ่ายก็เปิดสะท้อน
どうしてどうして。
เอาว่ะเกมยื้อว่ะเพิ่มขั้นให้กับรีไวไป แล้วก็ใช้รีไวไม่สิใช้เกาเทอร์นะครับ เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าเอาเป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อันนี้นะครับไป โอเครีไวตีไป สับไป 20,000 เกมตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
諦めるのは
โอ้ stun นะครับ stun รีไว
諦めるのはまだ早いです。
โอ้โหเดี๋ยวนะเอาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนเอาเรื่องจัด
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เพิ่มขั้นมา อย่างนี้ โอเค play safe ก่อนนะ ยังไงครับผม ulti มาด้วย
これは警告だ。
ยิงมาโอ้ขั้น3เลยเหรอ
はあ？
โอ้ยหมดหลอดไหม โอ้โหเมอร์ลินนะครับตีน้องอลิสมา
ここからはそなたらが私のモル。
ติด passive นะ แล้วก็ยิงมานะครับ ว้าว เกือบแตก เดี๋ยว ผมต้องทำอะไรสักอย่างกับเมอร์ลินเขียวเขาแหละ อย่างนั้นตัวแตกแน่นอน ยิงเมอร์ลินเขียวเข้าไปนะครับไป ดีวายขอหนักๆ นี่หิวเลือดมาก่อน แล้วก็ตีไปนะครับ 32,000 เพิ่มขั้นมานะครับรวมการ์ดใช่ไหมไม่เอา รวมการ์ดมารวมการ์ดรัวๆ แล้วก็ยิง stun มานะครับ โอเคไม่นะเพราะว่าเป็นขั้นแรก ก็จบแล้วแหละอีกฝ่ายเนี่ยผมตีเมอร์ลินเข้าไป แล้วก็ ulti ใส่เกาเทอร์ นี่จบแล้วแหละตอนนี้ 27,000 ไปฟันไป 42,000แล้วก็เกาเทอร์นะครับ บึ้มไป เย้ 31,000ก็ไม่ตายนะ แต่ว่าเกือบตายแล้วอีกฝ่าย bye bye เพื่อน
諦めるのはまだ早いです。
นี่คือเจอทีมถึกนะเพราะว่ามีน้องอลิสอยู่นะครับเป็นทีมถึกนะ ส่วนทีมผมก็เป็นทีมกึ่งทีมถึกนะ
お怪我はありませんか？
ถามว่าลง PP เนี่ย work ไหม มันไม่ค่อย work <laughs> เอาจริงๆมันไม่ค่อย work นะครับสำหรับผมนะผมคิดว่ามีตัวละครอื่นที่ดีกว่าอย่างเอเลนเยเกอร์ก็ดีกว่าถ้าวัดกันที่ลง arena นะ ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละว่า รีไวเนี่ยเป็นตัวละครสำหรับลง PVE ลง PVP เนี่ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่โอเคนะครับก็มีเท่านี้แหละสำหรับการรีวิวรีไวนะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คุณสำออนนะครับ <laughs> ส่วนคะแนนเนี่ยผมอาจจะไม่ให้แล้วกันเพราะว่ามันเป็นตัวละคร collab ไงอยู่ที่ท่านแล้วนะครับว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะจะหาหรือไม่หาจะปั้นหรือไม่ปั้นถ้าท่านไหนที่เป็น fanboy ของไททันเนี่ยชอบตัวในอนิเมะเรื่องนั้นนะครับก็จะปั้นแต่ว่าถ้าท่านไหนที่ไม่ใช่ fanboy ของ Attack on Titan เนี่ยอาจจะไม่ค่อยปั้นกันนะครับ แต่บางท่านก็ปั้นเพราะว่าตัวรีไวลงบอสกระต่ายได้ดีมากคือผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่าดีมากเป็นตัว damage ยืนคู่กับดัสแดงได้เลยถ้าลงระดับ Hell นะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปของผมส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามมาด้วยครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม